สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับพบกับผมต้า.อุทัยอีกแล้ววันนี้นะฮะ ห่างหายกันไปนานทีเดียวนะฮะเป็นเดือนเลยฮะต้องกราบขออภัยทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะนำเสนอนะครับอ่าเหรียญหลังยันต์ปีหกหกนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั่นเองอีกหนึ่งบล็อกนะครับก็คือ บล็อกธรรมดาหรือว่าบล็อกเรียบนั่นเองนะครับคือไม่ใช่บล็อกวงเดือนไม่ใช่บล็อกสายฝนอะไรทั้งสิ้นนะฮะผิวจะเรียบๆสวยเลยฮะบล็อกนี้สวยนะครับผิวเรียบเนื้อดูง่ายด้วยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม
ครับผมในส่วนของพื้นผิวเหรียญนะครับด้านหน้า ด้านหน้าครับไม่ต่างกับ บล็อกอื่นๆนะครับ จะเป็นมีทั้งผิวประหลอดแล้วก็ผิวอ่าเป็นผิวไฟนะฮะ ด้านหน้านี่ตำหนิแทบไม่มีนะครับสวยกริบเลยนะ สิ่งที่เราจะแยกแยะได้ก็คือลักษณะพื้นผิวที่เรียบนะครับด้านหลังนี่เห็นไหมฮะไม่มีเส้นไม่มีอ่า เขาเรียกว่าไม่มีเส้นสายฝนเลยนะครับ แต่ตำหนิชัดๆนะฮะมันจะมีอยู่ตรงนี้ นี่เห็นไหมครับ ด้านซ้ายของยันนะฮะในกรอบซ้ายของยันเห็นไหมครับ จะมีเส้นยาวๆขีดอยู่เดี๋ยวผมจะกระตะแคงให้ ท่านผู้ชมเห็นนะครับเห็นไหมฮะนี่ ตรงนี้ถ้าดูดีๆมันจะมีสองเส้นนะ จะมีสองเส้นนะครับผม นี่ครับผม สองเส้นเลยเดี๋ยวเอาอีกองค์หนึ่งมาให้ดู บางองค์อาจจะไม่ชัดนะครับบางองค์นี่ชัดไปเลย นี่เลยนะฮะ นี่เห็นไหมครับ เฉียงลงมาเลยเห็นไหมฮะจากยันเนี่ยเนี่ยสองเส้นคู่เลยนะ ถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะเพิ่มภาพนิ่งให้ท่านนะครับผม หนึ่งจุดตรงนี้หลักๆเลยนะวันนี้ผมจะเอามาให้ดูแค่สองจุดพอแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็ตรงนี้เลยตรงปลายตรงนี้แหละตรงปลายตรงนี้จะดูมีเส้นวงเดือนอยู่มีรอยวงเดือนนะครับแต่จุดอื่นก็จะมีแหละนะฮะ แต่ว่าผมก็จะมาให้ดูแค่สองจุดนี้ง่ายๆเลย นี่ครับผมดูนะ เห็นไหมครับเห็นร่องรอยวงเดือนไหม รอยวงเดือนก็คือการแกะบล็อกสมัยนี้เขาไม่ได้แกะมือนะผมคิดว่าไม่ได้แกะมือก็คือใช้ ซี เอ็น ซี ในการแกะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะจะเกิดรอยวงเดือนตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยตรงนี้เลยแล้วก็ดูอีกเหรียญนึง เห็นไหมครับ เห็นเนาะ แล้วก็เส้นเส้นนี้ก็มีนะเห็นไหมครับเนี่ยเส้นยาวๆเนี่ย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  เนี่ยจะเป็นสองเส้นคู่นะท่านผู้ชม สองเส้นคู่นะครับผม ลองซูมให้ก่อนเนี่ยพอชัดปุ๊บก็ลองตะแคงดู เห็นไหมครับ เนี่ย จะเป็นเส้นสองเส้นคู่เลยแต่ ถ้าเกิดไม่ชัดยังไงไม่เป็นไรนะไม่ต้องกังวลนะผมขึ้นภาพนิ่งให้นะฮะ นี่นะครับเบื้องต้นก็ตามนี้เลยนะครับผม
ครับผม
ต่อไปเรามาดูที่ขอบตัดบ้างนะครับผมจะซูมเข้ามาให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ด้านนี้คือด้านหน้าหลวงพ่อนะ เดี๋ยวส่องเข้าไปตรงนี้ครับผม ดูนะครับดูขอบตัดนะ เห็นไหมครับชัดเจนนะ แต่ละจุดแต่ละจุดดูเอานะครับผม ดูรอยตัดรอยบากนะครับผมเห็นไหมฮะชัดเจนนะ ดูมุมนี้เห็นไหมครับผมนี่นี่นี่ ตรงบริเวณขอบโอ้โหตรงนี้นะครับนี่มีรอยตัดชัดเจนเห็นไหมครับใครมีเหรียญเนี่ยดูตามได้เลยนะ บล็อกนี้บล็อกธรรมดานะครับผมเห็นไหมฮะ สวยๆเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวดูรอยตัดนะครับผม ไล่ดูเลยนะครับแต่ละ แต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยครับไม่ยากครับไม่ยากแล้วก็ ค่อนข้างชัดเจนเลยนะดูตรงนี้ครับนี่ครับผม เห็นไหมฮะแต่ร่องแต่ร่องวางให้เสมอนะครับ อันนี้ผมเอามาให้ดูนะครับหน้าผ้าจะโดนไม่เป็นไรนะฮะเพื่อ เอฟ ซี นะครับผมผมยอมนะครับผมยอมเสียเหรียญสักเหรียญสองเหรียญนะครับไม่เป็นไรนะ ส่วนต่อไปมาดูข้างด้านหลังอีกข้างอีกข้างหนึ่งเนาะมันพลิกมาด้านนี้นี่ ใครมีก็ไล่ดูตามผมได้เลยนะครับนี่นะฮะเห็นรอยตัดไหม ชัดไหม ชัดเจนนะครับผม นี่เป็นร่องเลย แล้วก็พลิกมาลงมาข้างล่าง เห็นไหมครับตรงนี้ตรงร่องนี้เห็นไหมนี่ต้องเป็นแท่งๆแล้วมีบากอยู่นะครับผม และด้านล่างเลยนะชัดที่สุดคือด้านล่างเลยนะมุมล่างสุดนี้นะครับนี่ด้านหน้าหลวงพ่อด้านนี้นี่ด้านหลังยันนะพลิกมาด้านนี้ตรงนี้เลยนี่เห็นไหมครับจบเลย นี่ครับผม ซึ่งงานเกมทำไม่ได้นะครับมันถอดพิมพ์มามันตัดขอบไม่ได้นะครับผม ขอบเนี่ยมันถอดมาเหมือนทุกชิ้นไม่ได้หรอกครับเห็นไหมครับ ชัดเจนนะจำไว้นะครับใครมีก็มาเทียบดูได้เลยนะมามาเทียบกับของผมได้เลยของผมนี้แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม และอยากจะบอกว่า เหรียญหลังยันปีนี้น่าเก็บมากๆนะครับเนื่องจากสร้างแค่ สี่หมื่นเหรียญเท่านั้นเองนะครับผม แล้วสวยทุกบล็อกเลยนะผมว่านะผมรับประกันแล้วสวยทุกบล็อกเลยเนี่ยผิวประหลอดก็มีผิวไฟก็มีนะครับเก็บได้เก็บนะราคายังไม่แรงด้วยนะครับผม ไม่เก็บตอนนี้เราจะเก็บตอนไหนครับหลายๆคนนะเวลาพระยังไม่แพงไม่เก็บกันพอเราพระราคาขึ้นแห่กันซื้อเลยนะนี่เรื่องจริงเลยครับผม สุดท้ายนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมจนจบคลิปเนาะสวัสดีครับ